สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสน สาวยโสธร ใจหำหอนใส่บั้งไฟแสน เคยเดินเคียงกับอ้ายเป็นแฟน งานบุญบั้งไฟวิมานทวนแทน เงียนเบิ่งองค์นาค พี่น้อง สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮง มื้อนี้อยู่บ้านค่ะพี่น้อง เมื่อกี้นี้อัดคลิปไปแล้วเด้พี่น้อง กำลังว่าสิลง อ้าว ว่าซั่น มันบ่มีขาตั้งกล้อง ลูบออกมา <laughs> ลูบออกมา เห็นแน่บ่เห็นแน่ พอเปิดไฟข้างหลังอะค่ะพี่น้อง ก็เลย โอ้ย ถ่ายใหม่ อยู่บ้านนะคะ แล้วก็ทำงานบ้านเรียบร้อย ซักผ้าซักแพร ทำความสะอาดบ้าน เป็นแม่บ้านเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ก็คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านเด้ อยากไปเกี่ยวข้าวแล้ว คุณยายก็เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อยู่หน้าบ้านนางามนะคะ เกี่ยวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังแต่นากกตาลกับนาโตะที่บ้านอยู่นี่ล่ะพี่น้อง พี่น้อง บุญกฐินมื้อวานนี้นะคะ บุญกฐินอยู่ที่วัดไทยที่เนเธอร์แลนด์ ก็ได้อนุโมทนาบุญกับคุณแม่นะคะ เพิ่นไป บ่ได้ไป น้องก้อยมีงานวันที่ 18 วันที่ 18 นะคะ จะถึงนี่เป็นลอยกระทงเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเชิญชวนพี่น้อง อยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ประเทศเบลเยียม แล้วก็เยอรมันใกล้ๆ มาร่วมบุญร่วมงานกันเด้อพี่น้อง มาเที่ยว บ่ว่าสิเป็นผักผลไม้ แล้วก็ของอยู่ของกินมากมายนะคะพี่น้อง เพื่อสิของไทยๆ เฮานี่ล่ะพี่น้อง บ่กับข้าวแหน่ ผักแหน่ บักพริกบักพาย มีเบิดคุอย่างคุแนว แล้วก็กินข้าว แล้วก็มีทำบุญลอยกระทงนะคะ ทำบุญลอยกระทงเป็นหลวงอานะคะ หลวงอาสำรอง หลวงอาพระอาจารย์ที่เฮ็ดบุญนั่นล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าขอบบุญขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ ขอบคุณพี่น้องเอื้อยอ้าย ผู้ที่คิดฮอดคิดถึงสาวหมอลำเมืองอุบล ได้ไปจวดจ้าด ได้ไปฟาดกลอนร้องกลอนรำ ได้ไปพาพี่พาน้องเฮาม่วน พาคนบ้านเฮาได้อยู่ไกลบ้านนะคะ ได้ม่วนได้ซื่น ได้แบบว่าพบปะกัน แล้วก็ได้ฟังหมอลำ ได้เฮ็ดบุญนำพร้อม ก็เป็นความสุข กลับไปแล้วก็ไปสู่การสู่งาน ไปอยู่กับครอบกับครัว ถึงเวลาแล้วก็มา มีบุญมีงานก็มาตุ้มมาโฮมกันเนาะ ได้อยู่ไกลบ้าน ไกลอีพ่ออีแม่ เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องอยู่ทางบ้านเฮา ได้ไปเฮ็ดบุญกฐิน ปีแล้วก็ได้ไปเฮ็ดบุญกฐินอยู่ทางบ้านอยู่เด้ค่ะ ปีที่แล้วนะคะ ก็ได้ถือว่าได้ร่วมบุญ ได้บินดู แล้วก็มีความสุข แต่ว่าปีนี้ก็สู้กับอากาศหนาว ร่างกายก็บ่ค่อยสบายปานใดเด้อพี่น้อง มันเย็นมากเลย เสียงแหบไปเลยนะ มันหนาวเนาะค่ะพี่น้อง นับมื้อสิหนาวไปหน้า มื้อวานนี้ก็ไปหาหมอกับคุณแม่นวล แล้วก็แวะซื้อดอกไม้มาไหว้พระนะคะ เพราะว่าออกพรรษาแล้ว ก็พี่น้องเป็นจั่งใดแหน่เนาะ ไปเอาบุญกฐิน พากันไปเอาบุญทางใดแหน่ ผู้เกี่ยวข้าวก็เกี่ยว ทางบ้านก็ใช้รถเกี่ยว ใช้รถเกี่ยวแล้วก็บ่แล้วเด้พี่น้อง ต้องมาตากอีกว่าซั่น ต้องมาตากข้าว เพราะว่ารถเกี่ยวนี่เห็นยายว่า มันก็มีขี้ดินมีหยังนำเนาะ ก็มาตากให้มันแห้ง หลายขั้นตอนเด้ค่ะ กว่าสิแล้ว ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ แต่ว่าปีแล้วนี่ก็ม่วน ปีนี้ ปีหน้านี่สงสัยสิต้องเบิ่งในช่วงนี้ ต้องลงไปสัมผัสกับบรรยากาศช่วงเกี่ยวข้าว ปีแล้วก็คือกัน ขึ้นมานี่ก็คือช่วงเพิ่นเกี่ยวข้าวพอดีค่ะพี่น้อง เราก็บ่ได้อยู่ แต่ว่าปีสิมานี่ เดี๋ยวสิเบิ่งระยะเวลาให้มันตรงกันกับช่วงเกี่ยวข้าว แต่ว่าช่วงปลาค่อนหรือว่าปลาลงตง ไอ้ฝนตกจับปลานี่ผ่านมาแล้ว เห็นได้ไปสัมผัสมาแล้วเนาะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยค่ะ บ่ว่าสิอยู่ทางใดที่มอบให้นะคะพี่น้อง ทางนี้ก็สู้กับอากาศหนาว เดี๋ยวบ่โดนดอกค่ะพี่น้อง ก็สิกลับคือกันละ อวยหนีหนาวไปเพิ่งร้อน ไปเพิ่งอากาศดีๆ บ้านเฮานะคะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ พ้อกันคลิปหน้านะคะ